เฮ้ย ที่กรรมการเขาไม่ให้จุดโทษอ่ะ เพราะเขาสงสารหรือเปล่าแมนยู แฮ่แฮ่รู้นะ แหมจะทัวร์ลงหรือเปล่าเอ้ย ยังไงอ่ะ จะแพ้จะเสมออ่ะ มันก็หนีตกชั้นเหมือนเดิมอ่ะพุ่งตรงนะ แต่ก็ชื่นชม เพราะผมก็บอกไปแล้ว ผมก็คาดหวังว่าแมนยูจะ comeback ได้ เฮ้ย comeback ได้เฉยเลยเว้ย กลับมาเสมอได้ 2-2 ในช่วงครึ่งเวลาหลัง แล้วก็เล่นดีขึ้นมาด้วย เป็น 2 ประตูนะครับ จาก 2 นักเตะปีศาจแดงครับบรูโน่ เฟร์นันเดส แล้วก็มานูเอล อูกาเต้นะฮะ 2 กองกลางของแมนยูยิงเข้าไปครับในช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายทำให้แมนยูเนี่ยก็กลับมามีความหวังในช่วงท้ายเกมจนได้ แต่ความหวังทุกอย่างมันเกือบพังลงครับ เพราะอะไร เพราะว่ามีจังหวะดราม่าเกิดขึ้นดราม่าจุดโทษครับ ที่อ่ะผมพุ่งตรงสำหรับผมอะจุดโทษ อ่ะก็ไปหาคลิปดูแล้วกัน แต่ผมเปิดภาพไปดูได้เท่านี้นะ ก็เป็นจังหวะที่ แอชลีย์ยังนะโดน tag team เลยจาก 2 กองหลังแมนยูทั้งมัสไทเดอลิกแล้วก็ทางด้านของแฮร์รี่แม็กควายเดอลิกเนี่ยตัดบนนะแม็กควายตัดล่างนะเดอลิกเนี่ยดึงทรงดึงเสื้อส่วนแม็กควายเนี่ยขาไปเกี่ยว นะคือผมมองนะโอเคแหละมันอาจจะดูเฮ้ยแอชลีย์ยังพุ่งล้มหรือเปล่านู่นนี่นั่นแต่เฮ้ยมึงตัดบนตัดล่างขนาดนี้คือถ้าเขาแข็งหรือว่าไม่ยอมล้มเนี่ยมันก็คงไม่มีทางได้จุดโทษหรอกครับคือเอาเถอะนะตามนั้นแหละผมก็ว่าสำหรับผมอะยังไงลูกนี้ก็จุดโทษไม่รู้นะว่าสุดท้ายได้จุดโทษไปยิงเข้าไม่เข้าแต่เป็นว่า มันก็กลายเป็นประเด็นละกันที่มาพูดคุยกันในช่วงท้ายเกมก็ถือว่ารอดไปอีกวันครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ก็เสมอกับเอเวอร์ตันนะก็ยังคงจมอยู่ในช่วงท้ายตารางของพรีเมียร์ลีกต่อไป แล้วก็สบายใจได้ครับเพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ในยุคที่แมนยูยังหนีตกชั้นต่อได้ครับ